สวัสดีครับผมเจ็ทเด็กส่งแกงนะครับผมก็เป็นประจำนะครับทุกๆสัปดาห์นะทุกๆสัปดาห์ของค่าย Robinhood เนี่ยก็จะมีอีเวนต์หนึ่งแล้วกันนะครับที่เรียกว่าบ่ายสองสยองขวัญนะครับบ่ายสองสยองขวัญคืออะไรก็คือระงับสัญญาณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆคนขับนะครับที่ใช้แอปโกงนั่นเองนะอ่ะแต่ว่าในบ่ายสองสยองขวัญของครั้งนี้มันมีความพิเศษอยู่อย่างหนึ่งนะครับนะเดี๋ยววันนี้ผมมาเล่าให้ฟังนะครับเผื่อใครยังไม่ทราบครับทุกสัปดาห์เนี่ยทางทีมงานหลังบ้านของแอปพลิเคชันนี้นะครับก็อาจจะมีการปรับปรุงดูแลหรือแก้ไขระบบอะไรประมาณนี้นะซึ่งมันก็จะมีสิ่งหนึ่งครับที่ทำให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆเนี่ยค่อนข้างที่จะขนลุกขนชันแล้วก็ค่อนข้างที่จะเกรงกลัวนั่นเองนะก็คือการระงับสัญญาณพี่ๆน้องๆที่ใช้แอปพลิเคชันโกงอะไรประมาณนี้นะครับในช่วงหลังเนี่ยทางแอปพลิเคชันนะก็มีการระงับสัญญาณเกิดขึ้นบ่อยมากบ่อยจริงๆนะครับเกือบจะทุกสัปดาห์เลยใช่ไหมเพื่อนๆก็น่าจะ พอทราบครับเพราะว่าอังคารที่แล้วก็มีอังคารนู้นก็มีนะครับอีกอังคารนึงก็มีนะครับจนมาถึงอังคารเนี้ยต่อเนื่องเลยนะน่าจะเป็น1เดือนได้ใช่ไหมอ่ะแต่ว่าสัปดาห์นี้นะครับทางแอปพลิเคชันเนี่ยได้ประกาศออกมาเป็นแถลงการเลยนะครับว่าแถลงการนะครับการดำเนินคดีกับผู้ที่เกี่ยวข้องกับโปรแกรมรับงานนะโอ้โหไว้มาแบบว่า ชุดใหญ่เลยนะครับเดี๋ยวผมลองอ่านใจความสั้นๆให้ฟังนะครับทางบริษัทนะครับมีนโยบายชัดเจนว่าไม่อนุญาตให้ผู้ขับขี่ส่งอาหารของแอปพลิเคชันเนี่ยใช้โปรแกรมช่วยรับงานโดยเด็ดขาดนะครับเนื่องจากการกระทำการทำงานของโปรแกรมการรับงานเนี่ยเป็นไปในลักษณะของการทุจริตทำให้เกิดความไม่เป็นธรรมต่อผู้ขับขี่ส่งอาหารทั้งหมดของแอปพลิเคชันนะทางบริษัทนะครับจะดำเนินการตรวจสอบนะและปิดระบบของผู้ขับขี่ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งหมดนะประมาณนี้แล้วกันนะครับบริษัทก็ได้ประกาศแถลงการออกมาแบบนี้นะครับ ตัวผมเองก็อ่านในกลุ่มนะครับเขาก็บอกว่าเป็นการจับกุมนะครับดำเนินคดีกับผู้ที่เป็นหัวจ่ายพูดว่าเป็นหัวจ่ายและกันของทำแอปพลิเคชันโกงออกมานะซึ่งก็มีบางส่วนนะครับที่ถูกจับกุมดำเนินคดีไปแล้วนะแล้วก็ในส่วนของผู้ใช้เนี่ยผมไม่ทราบว่าคนที่โดนระงับสัญญาณไปเนี่ยโดน ดำเนินคดีหรือเปล่านะ แต่ก็เอาใจช่วยว่าขอให้ไม่โดนแล้วกันนะครับนะการจะโดนในแบบนี้มันเป็นเรื่องใหญ่นะครับซึ่งอาจจะเข้าคุกเข้าตารางกันได้เลยนะผมว่าการกระทำลักษณะเนี่ยเป็นเรื่องที่น่าชื่นชมนะครับคือประกาศออกมาเลยว่าเอ้ยพวกคุณใช้ไม่ได้นะใช้ไม่ได้คือใช้ไม่ได้จับกุมไปเลยตรวจสอบได้เลยก็มีทีมงานหลังบ้านที่เขาดูแลกันอย่างแข็งขันอยู่แล้วใช่ไหมทำงานกันแข็งขันอยู่แล้วทั้งวันทั้งคืนมีเมื่อเราสมัครไปปุ๊บก็มีทั้งชื่อนามสกุลไว้กับทะเบียนบ้านอะไรมากมายนะครับเมื่อตรวจสอบได้แล้วปุ๊บพบว่าเป็นคนนี้ปุ๊บก็ดำเนินคดีได้เลยผมต้องขอชื่นชมแล้วก็ต้องบอกว่าเนี่ยเป็นตัวอย่างของการดำเนินคดีกับผู้ที่เข้าข่ายทุจริตเป็นเรื่องที่น่ายินดีนะครับสำหรับสังคมของการส่งอาหารนะหลายๆคนก็น่าจะรู้นะครับว่าไอ้ การวิ่งส่งอาหารเนี่ยมันไม่ใช่แค่มีต้นทุนมีโทรศัพท์ดีๆมีพื้นที่ที่ดีมีอะไรต่างๆมากมายมันมีการโกงการอะไรการซิกแซกการโกงการนู่นนี่นั่นนั่นไปหมดซึ่งมันเป็นแค่งานส่งอาหารงานแบบว่า แค่นี้มันก็ไม่สมควรที่จะแบบว่าต้องมาโกงกันอะไรกันขนาดนี้นะเพื่อนๆว่าสังคมมันแบบว่าบิดเบี้ยวไปหมดเลยสังคมไรเดอร์ครับส่วนใครที่อยากจะทราบข้อมูลสัปดาห์ต่อไปเนี่ยจะมีการแบนหรือไม่แบนนะครับก็ลองค้นหา Facebook ของพี่ๆโซนลีดครับในกรุงเทพเนี่ยผมไม่ทราบว่ามีกี่โซนนะครับลองดูพื้นที่ตัวเองนะครับว่าตัวเองอยู่โซนไหนแล้วก็ลองหา Facebook นะครับหรือเข้าไปในกลุ่มของพี่ๆโซนลีดนะคือเวลาจะมีการรับสัญญาณอะไรพวกนี้พี่ๆโซนลีดเนี่ยเขาจะรู้ก่อนว่าวันไหนโดนแบนวันไหนไม่โดนแบนเขาก็จะโพสต์ตั้งแต่พุธแบนวันอังคารวันจันทร์เขาโพสต์แล้วครับว่าอ่ะสัปดาห์นี้มีแน่นอนบ่ายสองสยองขวัญนะเขาก็จะพูดกันมาประมาณนี้โพสต์ประมาณนี้อ่ะแล้วผมก็ได้เก็บข้อมูลจากพี่ๆโซนลีดนะครับที่เขาโพสต์ไว้นะครับว่าพื้นที่ที่โดนระงับสัญญาณมากที่สุด10อันดับแรกคือจังหวัดอะไรนะอ่ะเดี๋ยวลองไล่ดูนะครับว่าเพื่อนๆอยู่ในจังหวัดนี้หรือเปล่านะถ้าอยู่ก็ยินดีด้วยนะครับพรุ่งนี้ตื่นไปออกไปกดงานอาจจะกดงานได้ง่ายขึ้นนะ3จังหวัดแรก3อำเภอแรก3เขตแรกคือ1นะครับอำเภอเมืองสมุทรปราการ2ครับอำเภอเมืองนนทบุรี3เขตทุ่งครุนะครับ3เขตนี้โดนเยอะที่สุดนะครับใครที่อยู่3เขตนี้พรุ่งนี้ก็น่าจะกดงานง่ายหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะแต่ว่านี่คือ3จังหวัดโดนระงับสัญญาณมากที่สุดนะครับต่อไปนะครับก็เป็นดอนเมืองเขตดอนเมืองนะครับ5ปากเกร็ด6บางบัวทองนะครับบางบัวทองบ้านผมครับ7บางใหญ่ก็บ้านผมนะพวกนี้ต้องลองไปกดโรบินฮูดแล้วนะ8ธัญบุรีนะครับ9บางนาแล้วก็10สายไหม10จังหวัดนี้นะครับ10เขตนี้พูดผิด10เขตนี้นะครับพรุ่งนี้ก็น่าจะกดงานได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะขอให้ทุกคนโชคดีนะครับส่วน background อันนี้เป็นก็จำลองการที่อยู่ในห้องขังกันหน่อยครับก็ต้องแบบนี้ครับก็ต้องใช้ชีวิตแบบนี้แบบนี้เปื่อยๆแบบนี้ครับเสื้อก็ไม่มีใส่ครับมันก็ต้องนอนคนแบบนี้ อ่ะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ